สวัสดีค่ะ แม่มาลีจากเพจ Mootelu ค่ะ วันนี้จะมาให้นอย3นอยนะคะ งวดประจำที่ 12 เดือนสิงหาปี 64 เด่น กัน รอง งวดนี้ให้เด่นเป็น 6 นะคะ กัน 8 รอง 4 ค่ะ เจาะ 2 ตัวบนล่างนะคะ 6 7 6 2 6 1 8 4 8 6 8 7 4 9 4 6 4 1 เลข 3 ตัวนะคะ 0 6 8 1 8 4 9 6 4 8 6 1 แนวทางจากแม่มาลีนะคะ งวดประจำวันที่ 12 เดือนสิงหาปี 64 เด่น 6 กัน 8 รอง 4 ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ
แนวทางแม่มาลีแม่นๆ มีให้ทุกวัน ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ